แมงเนียง เราอีเนียงแมงดา น้องเว้ยแมงดา เด็กแค่ข้าวเลยเว้ย รับแค่คนจ้า เออ
มากันนานหรือยังจ๊ะ
พ่อมาครับ
อ๋อ สวัสดีนะจ๊ะป๋า
วาย ร้อยเด็กอยากป่าเลยมันจึงกู ตั้งๆไม่ใจรู้ว่าคำว่าป่านี่คืออะไร ไอ้ไรไอ้เต็งป่าป่าก็คือรุ่นเองอยู่ไม่พอแล้วป่ากับรุ่นเพื่อน มันแรงไงที่หาย
มานานหรือยังจ๊ะป๋าคะ
เพิ่งมาจะนู้
ค่ะ นั่งก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มากี่คนนะ
มาต้องคนแต่เนี้ย
อ๋อ มาสองคนแล้วคะ
ครับ
ป๋าทำอะไรคะ
ไอ้พอดีป่าจะลงพอดีมาจากใกล้ปาม
ว้าย ขายกี่ตันจ๊ะ
จ้องไล่ครับ
ทำไมน้อยอ่ะ
ไอ้ปั๊มล้นลงจากรถไก่โจร พี่พ่อก็บึนร้นเดี๋ยว เจียเกียดเม็ดกูเลย
ป๋ามีสวนปาล์มด้วยเลยจ๊ะ
ครับ
คนหลังนั้นใครอ่ะ
เด็กเต่งปั๊ม แมวแกคุยเต่งเต่าแกแล้ว เต่งในหัวได้ไต เห็นดูมันป้ามาเกี่ยวกัน
เลยจ๊ะ
ครับมาช่วยตื้อเบียร์ ตื้อเบียร์ป่า
ไม่เคยเห็นหน้าป๋าเลยป๋าไม่อยู่ที่นี่เลยคะ
ป่าไม่ใช่คนที่นี่ ป่าอยู่ดู ป่ามา ที่นี้ด้วยความ เบื่อที่ดู
แต่ป๋าไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ป่าคนที่อื่น
มาทำไม
มาตำเล่ ไว้ตำเต้นรถมือจ้อง
อ๋อเลยจ้า
ครับ พอดีจังมายี่สิบคัน แต่ว่ายังไม่ได้ใจตา ฮันในเจอเจียกไว้แล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วว่าตาเดือนใดโอ้ให้จริงยังไม่ได้เร่งแล้ว
ป๋าไม่ต้องรีบกลับนะจ๊ะป๋า
จ้า นั่งนานนานเลยนะป่าน้องเอาใจป่าแข็งกับป่าอยู่นาน
เรื่องเอาใจบริการร้านนี้บอกป๋าได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะ อืม
ห้องไปเลยยี่สิบ จักแล้วป่าจักแล้ว ป่าเราไม่เจ๊จักตอน
ป๋าใจดีจังเลยให้รางวัลหนู อืม
เอาไปเลยยี่สิบ เว้นไว้ถือข้าวก้อยมังเวอป่าเวอ ไว้ลูกไปโรงเรียนมังเวอ
ป๋าใจดีอย่างนี้เลยจ้า
ปัญญาป่ารักเด็ก
ทำไมป๋าหล่ออย่างนี้
พูดจริง
ค่ะ ป๋าหล่อมากเลยอืม
เอาไปเลยเยแซ่บวายจัดแล้ว
ให้ ป๋าไม่รีบนะจ๊ะ
ไม่แคบไม่แคบ ชี นะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะบริการป๋าเต็มที่